ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว ไม่ได้เจอกับท่านผู้ชม สมาชิกมาหลายวันนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นการแพร่ระบาดของโควิดที่ ตลาดบางแคนะครับย่านบางแคก็เลย ได้ไปทำการตรวจหาเชื้อโควิด ก็เลย ไม่ค่อยได้ มีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็พอดีวันนี้ก็เป็นสุดสัปดาห์วันเสาร์ ก็จะได้มา ทำการทดกิ่งต้นเพมหน้าไต้หวันต้นนี้นะครับซึ่งผม ก็ได้ทำการ ทดกิ่งหนึ่งมา สักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันก็ ตรงลำต้น ก็จะได้ขนาดพอดีที่จะเตรียมทด เขียงสองเพื่อจะสร้างแขนง ทำเป็นกิ่งที่สองและก็สร้างลำต้น ต่อไปนะครับ คือระยะเวลาที่ ทำมาต้นนี้ก็หลายปีเหมือนกัน ต้นนี้ก็ได้ทำการ ได้จัดรากไว้ด้วย ก็เป็นต้นไม้ที่อาจจะมี รากรอบ พอใช้ได้อีกต้นหนึ่ง จาก ลำต้น ก็จะ ในขนาดพอประมาณที่เราจะทด คือต้นนี้ก็เป็นกิ่งที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ผมก็จะ ทำการ ตัดทดเลยโดยไม่ต้องใช้เลื่อยใช้ ครีมท้องเรือ ทำการตัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ลักษณะตรงนี้ ตามไม้ตรงนี้อาจจะสูงไปนิดนึง ที่จะสร้าง ยังไงก็จะคอยดูว่า ระยะ จะมีกิ่งที่แตกยอดออกมาใหม่ให้เราสามารถที่จะ ทำเป็นกิ่งสองแล้วก็ลำต้นที่ต่ำลงมากว่านี้ได้ไหม เราคอยดูว่าตอนที่เขาแตกออกมาใหม่เขาจะให้เราสร้างไหมถ้าเกิดว่าถ้าเขา ไม่แตกตรงช่วงข้างล่างตรงนี้ก็จะเอาตาตรงนี้เลยแล้วก็จะมายก ตรงตรงรากเขาให้ให้สูงขึ้นมา นิดนึงเพื่อจะ ได้ดูสมส่วน ก็คือการที่ตัดทดตอนตรงตรงนี้ก็จะไม่จัดให้ ชนกับตากิ่งเลยนะครับเพราะว่าจะปล่อยให้เขาแตกแขนงขึ้นมาก่อนว่า มันจะแตกกันช่วงไหนพอกิ่งแขนงที่แตกขึ้นมา ได้พอประมาณแล้วค่อยจะมาแต แต่งตอเขียงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้นไม้ ที่เราจัดรากไว้ตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่เริ่มต้นมันก็จะมีผลดีต่อการที่เราจะ สร้างหน้าไม้นะครับ เพราะว่า พอกิ่งแขนงที่ก็แตกออกมาถ้ารากรอบแล้วเราสามารถจะหมุนได้ว่าเราจะกำหนดเป็น ฝั่งไหนเป็นหน้าไม้ ฝั่งไหนเป็นหลังไม้ แล้วก็สามารถ จัดได้ง่ายเพราะว่าด้านหน้าไม้ส่วนมาก เขาจะมีรากที่สวยงาม เวลามองด้านหน้าไปแล้วก็จะได้ ดูว่าเออมีลักษณะที่สวยนะครับ คือลักษณะต้นนี้ ถ้า มันจะมี จะมีกิ่ง ที่มีตากิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเราตัดเขียงตรงนี้เลย ก็จะได้ ทำเป็นกิ่งตรงตรงช่วงนี้มันก็ดูก็จะสวยสวยเหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะแตกมาสมบูรณ์ให้เรา ได้สร้างกิ่งต่อไปหรือไม่ ผมก็เลยตัดขึ้นสูงไว้ตรงนี้เผื่อไว้ว่าเวลา ถ้าสมมุติว่าถ้าตรงนี้มันไม่แตกออกมาเราก็สามารถที่จะสร้างตรงกิ่งตรงนี้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับเพื่อ จะดู ระยะเวลาต่อไปว่า จากที่ผมตัดทดแล้วกิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นมาใหม่จะสามารถที่จะสร้างเป็น กิ่งแขนงสร้างลำต้นที่ตรงตามที่เราต้องการได้ไหมก็คอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงระบาดของโควิดอยู่นะครับก็ขอฝากทุกๆท่านเพื่อนๆทุกๆคน ดูแลสุขภาพ ของตัวเองให้ดีนะครับ ออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากอนามัยทา เจลล้างมือ กันด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ